ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียว มันดีจริงๆ ภารกิจของเราก็เหมือนเดิมนะครับยัง ตามล่าหา artifact โอ้ลมแรงครับผมเช็คกระจกก่อนฮะ มันต้องแบบนี้ ได้ feel มากเลยเฮ้ย ใครอะ ต้องใช้กล้องเล็งนะครับผมเฮ้ย my friend Among Us ส่งตุ้งตุ้งตุ้งเอ้ยเดี๋ยวทำไมเป้าแดง เป้าแดงนะครับ มันคือ Zombie ไหมนะ Oh my gosh เราจะต้องทำการไปปลดปล่อยเขานะครับ แล้วนั่งทำอะไรกันวะน่ะ มีระเบิดไหมวะเอ้าไม่มีอีก จาม เราต้องเปิดก่อนได้เปรียบนะครับโหลดลูกเจาะเกาะกันเลย เฮ้ยมันเห็นแล้วไม่ Reloading reloading หาที่ cover ก่อนฮะโอ้โอ้เราถูกยิงโอ้พันแผลก่อน Come on baby โอเค reloading Oh yeah โอเคตายแล้วนะครับไอ้นี่ยังไม่ตายเว้ยมันชักกระเดวอยู่ มันต้องซ้ำด้วยมีด ยังไม่ตายกระซวก โอเค เหมือนจะเคลียร์นะครับ นี่ไง my friend สีเหลืองนะครับผมดูหน้าเขาซะก่อน ก็จะมีสติสปัสยะอยู่นะฮะ เก็บตังค์เขามาเลย มันต้องแบบนี้ ดู มีอาหารด้วย ตังสตังสตัง nice bandage